โหนกระแสแต่เช้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับกระผมสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์ และดรอลิศรากำธรเจริญ ในรายการโหนกระแส
แต่เช้า
นี่แหละครับสวัสดีครับพี่หมวยครับสวัสดีท่านผู้ชมฮะ
สวัสดีค่ะพี่สงกรานต์สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพี่หมวยฮะต้องพูดถึงเรื่อง ตำรวจฝั่งทหารพี่หมวยมีแหล่งข่าวในเชิงลึกเป็นไงบ้างฮะมาเล่าท่านผู้ชมได้ฟังวันนี้
สัปดาห์ที่แล้วมีตัวละครใหม่เพิ่มขึ้น
ใครฮะ
นอกจาก10ตำรวจโทหญิงที่ทำร้ายร่างกาย10ตรีทหารหญิง ยังมีแฟนหนุ่มของ10ตำรวจโทหญิงด้วยนะคะซึ่งก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวของช่อง3เนี่ยแหละค่ะชื่อว่าคุณคมสิทธิ์
โอ้โห ครับ
ก็พูดนะคะบอกว่าได้มีการทำร้ายร่างกายจริงแต่ว่าเวลาที่ทำร้ายร่างกายก็จะเป็นการสั่งสอน คือเหมือนกับพ่อสอนลูก
ครับ
แล้วก็บอกว่าพฤติกรรมของ ทหารหญิงก็คือชอบโกหกชอบแถแล้วบางทีก็คือทำงานไม่เรียบร้อย
โอ้โห อ๋อ
ตัวเองก็เคยสอนนะคะพี่สงกรานต์คือสอนให้น้องทำ checklist ในแต่ละวันว่ามีทำอะไรผิดพลาดไปบ้างแล้วจะต้องแก้ไขอะไรบ้าง
ครับ
แต่มันก็จะผิดซ้ำๆผิดแบบเดิมๆ แล้วก็เขาก็เคยเห็นนะคะเคยเห็นทาง10ตำรวจโทหญิงทำร้ายร่างกายก็เคยเห็น
ครับ
แล้วก็ตัวเขาก็ออกมายอมรับด้วยนะคะว่าเคยทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
นี่แหละฮะนอกจากนี้แล้วเห็นบอกว่า10ตำรวจโทหญิงเนี่ยเห็น10โทหรือ10ตรีทหารเนี่ยออกมาแฉอีกวุฒิการศึกษาเขาบอกว่าเอาเงินไปจ่าย
ค่ะ
50,000 เป็นไปได้พี่หมวย
ก็เนี่ยแหละค่ะจากที่10ตรีได้ให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสนะคะบอกว่าวุฒิเนี่ยปริญญาตรีก็คือซื้อมาแต่ว่าวุฒิบัญชีที่ใช้ในการบรรจุข้าราชการตำรวจเนี่ยเรียนมาจริงแต่ว่าปริญญาตรีรัฐศาสตร์สาขารัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยเขาเป็นคนเอาเงินไปจ่ายให้กับทางมหาวิทยาลัย
ครับ ครับ
50,000 บาทหลังจากนั้นค่ะรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยก็ออกมาชี้แจงนะคะว่า 10ตำรวจโทหญิงมาเรียนจริงเข้าเรียนปี
ครับ
58 แล้วก็จบปี
ครับ
61 ค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีภาพที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะเป็นภาพชุดคลุยแล้วก็ใบปริญญาบัตรแล้วก็ได้เห็นใบเกรดด้วย
ครับ
10ตำรวจโทหญิงนะคะเรียนได้เกรดเฉลี่ยค่ะ 3.65
เท่าไหร่ฮะ อุ้ยพระเจ้าช่วยจริงเหรอครับเนี่ย
เรียนเก่งมากเนี่ยค่ะมี
โอ้โห
A มี
โอ้โห
B บวก B แล้วก็
โอ้โห
C บวก
โอ้โห
ได้ A 27 ตัว
เก่งอ่ะ
B 5 ตัว
โอ้โห
B บวก
อ่ะฮะ
5 แล้วก็ B 7 แล้วก็ C บวกอีก 2 เรียนเก่งค่ะ 3.65
เก่งมากเลยนะเนี่ย แต่ผมอยากรู้นิดนึงพี่หมวยไอ้เกรดเนี่ยเวลาโชว์ใครๆก็โชว์ได้ แต่อยากเห็นโชว์เพื่อนร่วมรุ่น เพราะคนถ้าเรียนจริงถูกไหมท่านผู้ชมว่าต้องมีเพื่อนร่วมรุ่น นะมีภาพถ่ายหมู่ภาพถ่ายขณะเรียนอย่างน้อยเนี่ย ภาพถ่ายรับปริญญากับเพื่อนๆต้องมีใช่หรือไม่อย่างไรถูกไหมพี่หมวย
ค่ะ
นี่คือถ้ามีรูปมาแสดงปุ๊บ ใครสงสัยเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็มีคนตั้งคำถามแบบที่พี่สงกรานต์บอกอะค่ะอยากเห็นเพื่อนร่วมรุ่น
ถูก ใครบ้าง
ได้ออกมาแสดงตัวบ้างอยากจะเห็นสมุดเลคเชอร์ตอนที่เรียนต้องมีการจดโน้ต
โอ้โหนี่จดบานตาไทยแล้วเล่นกฎหมายเนี่ยเรียนจนโอ้โหตักหน้าอ่อนๆนี่โดนหน้าหนุ่มเลย
อยากเห็นสมุดจดเลคเชอร์
ถูก
ของ10ตำรวจโทหญิง
ถูก
คือก็เนี่ยแหละค่ะทนายไพศาลเองก็บอกว่าอยากจะให้ทางรัฐมนตรี
ครับ
ว่าการกระทรวงอุดมศึกษา
อวท่านอเนกเหล่าธรรมทัศน์
ได้เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะว่า
ว่าเป็นอย่างไร
ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นจริงอะค่ะมันส่งผลกระทบต่อวงการการศึกษามาก
ถูก
ส่งผลในวงกว้าง
ครับ
ทาง รองอธิการบดีก็ออกมายืนยันนะคะบอกว่าเรียนจริงแล้วก็มีการจ่ายเงินค่าเรียนรวมทั้งหมดค่ะ
อ่ะ
158,228 บาท เข้าเรียนจริงแล้วก็เหมือนกับท่านบอกว่ามหาวิทยาลัยมีชื่อเสียงมีนักศึกษาเยอะ
ถูก อันนี้เชื่อ
ไม่เอาชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยมาแลกกับเงิน 50,000 บาท
ถูกเพราะลงทุนในการจัดตั้งมหาลัยหลายร้อยล้านนะ
ค่ะ
แต่เรื่องติดใจ
ค่ะ
ที่รองโฆษกตำรวจออกมาแถลงบอกเนี่ยเปิดวุฒิของ10ตำรวจโทหญิงคนนี้พี่หมวย ขาดแคลน ตอนแรกผมก็นึกว่าแคนที่เขาเป่ากันในภาคอีสานเพราะ
ไม่ใช่
ว่ามันไม่ใช่ก็ขาดแคลนเขาบอกว่ามันไม่มีแต่ถามกลับไปว่า คนที่จบบัญชีอายุไม่เกินตามกำหนดเนี่ยมันเยอะใช่หรือไม่ถูกไหมพี่หมวย
ใช่ค่ะก็คือถ้า
พี่หมวยสงสัยไหม
นับย้อนอายุไปอะค่ะตอนที่เข้ารับข้าราชการตำรวจ
ครับ
คืออายุเกิน 35ต้องได้รับการยกเว้นตามเงื่อนไขต่างๆของทางกตร.
ถูก ถูก
ซึ่งพอภายหลังเนี่ยก็มีการชี้แจงว่าใช้วุฒิบัญชีเป็นวุฒิปวส.แล้วก็เป็นสาขาที่ขาดแคลนก็เลยได้รับเข้าไปได้รับบรรจุเป็นข้าราชการ
มันขาดแคลนจริงเหรอพี่หมวยมันสามารถรับเด็กๆที่จบใหม่ๆไปแรกๆเรียนเก่งๆ
ใช่ค่ะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดสัปดาห์ที่แล้วก็มีการเปิดโดยเพจของบิ๊กเรียน
ครับ ถูก
เป็นหนังสือคำสั่งนะคะของกองบังคับการตำรวจสันติบาล1
ครับ
เป็นคำสั่งที่ 18/2565 แล้วก็ลงนามโดยผู้บังคับการตำรวจสันติบาล1พลตำรวจตรีอุดรวงชื่น
ครับ
เรื่องนี้ค่ะเป็นคำสั่งที่หลายคนมองว่าเป็นคำสั่งซ้อนคำสั่งเพราะว่าในคำสั่งนี้นะคะก็คือให้10ตำรวจโทหญิงไปปฏิบัติหน้าที่ราชการที่สำนักงานผู้บังคับการตำรวจสันติบาล1อีกหน้าที่หนึ่ง
ครับ
ไม่ขาดจากต้นสังกัดเดิม เนี่ยแหละค่ะทั้งที่เป็นคำสั่งก่อนหน้านี้ก็คือไปกอรมน
ถูก
แล้วก็มีคำสั่งนี้มาอีก
อ้าว
ให้มาปฏิบัติหน้าที่ที่กองบังคับการตำรวจสันติบาล1มันเหมือนซ้อนคำสั่งก็เลยทำให้10ตำรวจโทหญิงไม่ต้องไปอยู่จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือเปล่า
โอ้โห โอ้ทำไมคนต่างคนต่างแย่งกันช่วยหรือเปล่าพี่หมวยฮะ แปลกนะเรื่องแบบนี้ฮะสวคนที่ใครที่ท่านช่วยผมว่าท่านรู้อยู่แก่ใจอยู่ ถ้าผมเป็นท่านนะผมมาตั้งโต๊ะแถลงเลย
ค่ะ
ว่าผมเนี่ยเป็นสวคนที่ถูกตั้งสงสัย ไม่ต้องอายฮะออกมาเลยกล้าทำต้องกล้ารับผมเชื่อว่าถ้าเป็นลูกผู้ชายแต่ยิ่งปิดนักข่าวก็ยิ่งเปิดถูกไหมพี่หมวย
ใช่ค่ะแต่ว่าล่าสุดนะคะท่านประธานพรเพชรวิชิตชลชัยสั่งให้มีการตั้งคณะกรรมการจริยธรรมขึ้นมาตรวจสอบนะคะมอบหมายให้ทางคณะกรรมการจริยธรรมของวุฒิสภา
ใช่
มาตรวจสอบเรื่องนี้เลย
แล้วยิ่งมัน มาเป็นข่าวบอกว่าสวนักกฎหมายผมมองไปที่นักกฎหมายหลายคนดังๆ
ค่ะ
ตอนแรกผมนึกว่าถามว่าเป็นใครบ้างอยู่ๆอาจารย์วันชัยแกพูดเลยนะ
โอ้
ผมไม่มีพฤติกรรมแบบนี้
ออกมาปฏิเสธเลย
ปฏิเสธแล้วใครกล้าแบบนี้บ้างอ่ะลองมาดูซิว่าใครเห็นบอกอยู่ใกล้ๆไม่ไกลจากราชบุรีจริงหรือเปล่า ป่านี่หูยาหรือยังไม่รู้ เห็นบอกว่าทหารหญิงเนี่ยไปแจ้งความเพิ่มเติมที่โรงพักไหนๆฮะที่ชะอำหรือเปล่าฮะ
ที่สภ.ชะอำกับที่สภ.หัวหิน
ครับ
กรณีของตัวละครใหม่ก็คือคมสิทธิ์ที่เล่าไปอะค่ะ
เป็นใครพี่หมวย
ที่เขาบอกว่าเขาเป็นแฟนหนุ่มของ10ตำรวจโทหญิงทหารหญิงถูกผู้ชายคนนี้ทำร้ายร่างกายโดยการใช้เหมือนใช้มือตบหน้า
อ๋อ ครับ
แล้วก็มี ตามรายงานข่าวบอกว่ามีการใช้เหมือนกับใช้เท้าเหยียบที่หน้าด้วย
โอ้ย
ค่ะแล้วก็ใช้อาวุธปืนตบหน้าก็เคย
ทำไมแมนขนาดนี้พี่หมวย
ก็ไปแจ้งความนะคะแล้วก็นายคมสิทธิ์เนี่ยค่ะที่เป็นน้องชายของนักการเมืองท้องถิ่น
ครับ
ก็ได้เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาอันนี้เป็นภาพที่สภ.ชะอำนะคะแล้วก็ศาลอนุญาตให้ประกันตัวในวงเงิน
โอ้โห
100,000 บาท
ครับ
ต่อมาก็จะเดินทางไปที่สภ.หัวหินค่ะเพื่อไปรับทราบข้อหาเหมือนกัน
ครับสัมภาษณ์นักข่าวผมดูแล้วเขาไม่สะทกสะท้านในความผิดที่เกิดขึ้นเลยนะ
คือเขาบอกว่าพฤติกรรมคือพอดูปัญหาแล้วเนี่ยปัญหาอยู่ที่สิบตรีทหารหญิงคนนี้
อ้าว
พฤติกรรมชอบแถชอบโกหกอย่างที่บอก
อ้าว
แล้วก็คือบางทีเขาลงมือทำร้ายเพราะว่าไม่อยากให้สิบตำรวจโทหญิงต้องเจ็บมือ
โอ้โหแมนเหลือเกินคุณพี่
ค่ะ
ตอบแบบนี้แมนมากๆเลยต้องยกนิ้วให้เลยเนี่ยอย่างนี้เลย
แต่เขายอมรับว่าเขาทำจริงค่ะ
ดีขึ้นศาลให้รับสารภาพแบบนี้นะ
ค่ะ
ศาลจะได้ลงได้ <laughs> ชัดๆและที่สำคัญก็คือคุณเป็นผู้ชายคุณทำอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ
คือเขายังบอกนะคะฝากไปถึงเอด้วยว่าเอตกเป็นเครื่องมือของใครหรือเปล่าทำไมถึงออกมาเปิดเผยเรื่องนี้แล้วข้อมูลต่างๆทำไมมันถึงค่อยๆออกมาทำไมไม่ออกมาตั้งแต่วันแรกว่าตัวเขาก็ได้ร่วมทำร้ายร่างกายด้วย
ว่า
แต่ทางสิบตรีทหารหญิงบอกว่าที่มันต้องค่อยๆออกมาเพราะว่าเขากลัวเขาไม่กล้าจะพูดอะไรเลย
ถูกคุณจะว่าเขาโกหกเก่งหรือแถเก่งคุณก็ไม่มีอำนาจที่คุณจะไปกระทืบเขาเอาเท้าเหยียบหน้าเอาปืนไปตบ ผู้ชายปกติเขาไม่ทำกันจริงหรือไม่ให้อย่างไรครับ ก่อนจะไปเบรกอื่นเกินนิดนึง
นิดนึง
เปี้ยง โอ้ทำท่าจะยิงอ่ะจี้ชิงทรัพย์ในบ่อนย่านดินแดงเขาบอกว่าฉายาแม็กอนุสาวรีย์ พักสักครู่ครับ โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า กลับเข้ามากับโหนกระแสแต่เช้าครับท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องที่แหมมันเหลือเชื่อ ที่ผู้ชายคนหนึ่งฮะ ไอเอาเงินมาเอาเงินมาเป็นบ่อนที่ไหนพี่หมวย
เป็นบ่อนที่ดินแดงค่ะ
และที่สำคัญบอกว่าแค่ปลายจมูกคุณตำรวจที่ไหนตั้งข้างโรงพักหรือเปล่า
ห่างจากสน.ไป650 เมตร
ไม่รู้
ถ้าใช้เวลาเดินก็คือ8 นาทีค่ะ
ตำรวจไทยไม่เห็น ในเชิงลึกเป็นไงพี่หมวย
เป็นข่าวดังขึ้นมานะคะแล้วก็ล่าสุดก็คือทาง5เสือของสน.
เด้ง
ดินแดง
ดึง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 ชั่วคราวเปล่า
ค่ะ จากเนี่ยค่ะพี่สงกรานต์ดูสิคะ
ครับ
บ่อนอยู่ตรงนี้
อ่ะ
ขึ้นไปข้างบน650 เมตรเดินเท้า8 นาที นี่คือบ่อนที่แม็กอนุสาวรีย์เข้าไปก่อเหตุ
โอ้โห
ไปคนเดียวนะคะแล้วก็ไปจี้เงินจากบ่อน นี่คือลักษณะของพื้นที่ที่ตั้งบ่อน
โอ้โหนี่เห็นชัดๆเลยเปิดเป็นโกดังแบบนี้เหมือนโกดังเลยนะ
ค่ะก่อนหน้านี้เป็นแผงผักแล้วก็ขายให้กับนายทุนจะทำเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ว่าทำแล้วธุรกิจไม่ค่อยดี
ครับ ไม่รุ่ง
ก็เลยส่งต่อให้กับคนที่เป็นคนเช่าปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะ
นี่ภาพของแม็กนุสาวรีย์ชักปืนออกมา
ค่ะแล้วก็เก็บเงินจากกล่องกำถั่วแล้วก็ไปหยิบจากเคาน์เตอร์อีก 100,000เมื่อกี้170,000กับ100,000เป็น270,000แล้วก็ออกไป
โอ้โห โอ้โห
หลังจากนั้นคลิปนี้ค่ะก็ว่อนโซเชียลเลยนะคะ
ครับ
ทุกคนก็ตามหาทั้งบ่อนนี้อยู่ในพื้นที่ไหนรวมทั้งแม็กอยู่ที่ไหนด้วย ค่ะหลังจากก่อเหตุเขาก็หนีไปกบดานที่แห่งหนึ่ง
เห็นบอกว่ามีการโทรศัพท์มาหาพี่หนุ่ม กรรชัย
ค่ะ
พี่หนุ่มช่วยผมด้วย
อยากจะมอบตัวเพราะว่ากลัวเรื่องความปลอดภัย
เอาถูก
ของตัวเองของคุณแม่
ครับ
คือเขาบอกว่าเขากลัวเจ้าของบ่อนหนึ่งละสองก็คือกลัวตำรวจ
ครับ
คือกลัวว่าเขาจะถูกตำรวจยัดอะไรที่มันไม่ดีที่มันไม่ถูกกฎหมายให้เขาเขาก็อยากจะมอบตัว
ครับ
เขาก็ประสานมาที่พี่หนุ่มนะคะตอนแรกจะมาออกรายการโหนกระแสนะคะแต่ว่าพี่หนุ่มตัดสินใจว่ามันไม่เหมาะสม
ครับ
ค่ะนี่เป็นช่วงเวลาหลังรายการโหนกระแสนะคะ
มีใครมาที่ช่อง3
มีนายตำรวจท่านนี้ค่ะ
มากันเยอะเลยไหมฮะ
ค่ะทางผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล1 ค่ะพันตำรวจเอกศิระนวิทย์อินทร์
ครับ ครับ
ก็เดินทางมาเลยนะคะเพื่อจะมารับตัวแม็กอนุสาวรีย์ท่านธนกฤตเนี่ยฝากไว้เลยนะคะบอกว่าคืออยากจะให้ท่านผู้กำกับช่วยดูแลหน่อยระหว่างที่ออกรายการโหนกระแสค่ะคือมีชายฉกรรจ์ไปที่บ้านแม่ของแม็ก
นี่ ไปทำไมฮะ
พยายามจะถามว่าแม็กอยู่ไหนติดต่
ไอ้แม็กอยู่ไหน
อแม็กได้ไหม แล้วก็จะขอโทรศัพท์แม่มาดู ว่าแม่ได้มีการติดต่อแม็กไหม
โอ้
แม่ก็กลัวค่ะ
กลัวสิฮะ
กลัว
โอ้โหนี่ดูไม่ธรรมดานะ
จนแม่ต้องบอกนะบอกว่าที่นี่มีกล้องวงจรปิด
เอารีบเพ่นเลยสิ
กลุ่มชายฉกรรจ์ก็เลยออกไป
สวมวิญญาณหลวงพ่อโกย
ค่ะ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนช่วง บ่ายๆต้นๆนะคะที่แม็กอยู่ได้โฟนอินมาในรายการโหนกระแส
ครับ รีบบุกมาที่บ้านเลย
ค่ะหลังจากเสร็จรายการนะคะแม็กก็มอบตัวตำรวจก็พาไปสอบปากคำที่สน.ดินแดง
ครับ
แล้วก็ช่วงเย็นก็มีการไปค้นที่บ้านของ คุณแม่ของแม็กอีกครั้งหนึ่งด้วย
ครับ
แม่จำได้เลยค่ะว่าตำรวจที่มาตอนเย็น กับ ชายฉกรรจ์หนึ่งคนที่อยู่ในกลุ่มที่มาตอนบ่ายเป็นคนเดียวกัน
อ้าว
แล้วทางตำรวจเนี่ยแหละค่ะก็เลยเข้าไปขอโทษคุณแม่นะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อตอนบ่าย ทางแม่ก็บอกว่าก็ไม่ติดใจอะไรนะคะ
บอกเขาขอโทษเขาขอโทษที่ทำแม่ตกใจ
ไปขอโทษที่ทำให้แม่ตกใจ
หลายคนก็ถามนะพี่หมวยฮะว่าตัวของแม็กอนุสาวรีย์มีความผิดอะไรบ้างอันดับแรกก็คือชิงทรัพย์
ค่ะ
นะครับตามประมวลอาญามาตรา339นี่ผู้ใดลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าในทันใดนั้นจะใช้การประทุษร้ายโทษจำคุกแต่5ปีถึง10ปีและปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 200,000 บาทรวมทั้งในความผิดตามพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงมาตรา7นี่นะครับกรณีถ้ามีและใช้อาวุธปืนโดยไม่รับอนุญาตในโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปีและปรับตั้งแต่ 2,000 ถึง 20,000 บาทแล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยรับอนุญาตนี่โทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทนะครับเรื่องนี้คือเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากเลยพี่หมวยฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือแต่แปลก พอเวลามามอบตัวของคุณแม็กโนสาวรีบอกว่าเป็นปืนบีบีกันแต่ถ้าปืนบีกันปุ๊บไอ้ตามความผิดเพราะอาวุธปืนจบไปได้เลย มันจะไม่ผิดไงก็ไม่ใช่ไม่บอกว่าเป็นปืนเด็กเล่นไงเป็นปืนสิ่งเทียมอาวุธปืนไม่ใช่ปืนตามพรบอาวุธปืนไง
อืม
แล้วใครจะไปบอกว่าเป็นปืนจริงอ่ะพี่หมวย
ค่ะ
หลายคนก็ถามว่าอาจารย์เจ้าขาก่อนขึ้นมา
อืม
แล้วเจ้าของบ่อนเนี่ยจะไปแจ้งความเรื่อง ถูกชิงทรัพย์ได้ไหมคุณจะไปรู้ไหมว่าเงินนั้นของคุณเพราะเงินเป็นเงินของกลางเป็นทรัพย์ที่ได้มาจากการกระทำความผิดเป็นทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดต้องริบตกเป็นของรัฐ
อ๋อ แต่เขาก็ไปแจ้งความนะคะเจ้าของบ่อน
ก็แจ้งความเรื่องในเรื่องของไหนรู้ไหมพี่หมวยที่แจ้งได้
ค่ะ
หนึ่งแจ้งในฐานะตัวเองตกเป็นผู้ต้องหาที่ ผู้ใดจัดให้มีการเล่นการพนันโดยไม่รับอนุญาต จากเจ้าพนักงานผิดตามพรบการพนัน
ค่ะ
คุณจะไปแจ้งเขาข้อหาอะไรอ่ะคุณไม่ได้เป็นผู้เสียหายนี่ เพราะทรัพย์นั้นเป็นทรัพย์ที่ได้มาจากการกระทำความผิดจากการที่คุณเปิดบ่อน
อืม
ไอ้เงินนะคุณมีหลักฐานไหมว่าเงินเป็นของคุณและเงินคุณได้มาจากลูกค้าคุณยืนยันได้ยังไงอ่ะไอ้เรื่องประเด็นเนี่ยผมเชื่อว่าทนายของแม็กเนี่ยเขามีประเด็นต่อสู้ได้เต็มที่
อืม
ถูกไหมเป็นเพราะเงินก็อยู่กองกลางอ่ะมันก็เป็นทรัพย์จากการเล่นพนันในทางกฎหมายถือว่าเป็นทรัพย์ที่ได้มาจากการกระทำความผิด เป็นเงินการพนัน
ค่ะ
อันที่สองถ้าเป็นเงินของคุณเองเป็นทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดในทางกฎหมายต้องริบให้ตกเป็นของรัฐหรือตกเป็นของแผ่นดินแต่ว่าริบเงินนั้นแม็กบอกว่าผมใช้หมดแล้ว
ใช้หนี้พนันไปหมด
ทุกทำอะไรได้ยังเก่งคุณก็ตั้งข้อหาชิงทรัพย์
อืม
ชิงทรัพย์ของกลางคุณก็ไม่ได้ งานนี้แม็กยิ้ม
เพราะว่าปืนก็ยังหาไม่เจอ
ก็บอกว่าบอกปืนบีบีกันไง ใครจะบอกปืนจริงไง
ค่ะ
ทำไมเป็นคนทั่วไปเขาก็บอกโอ๊ยปืนบีบีกันสังเกตไหมหลายคดีถ้าตำรวจจับผู้ต้องหาไม่ได้คาหนังคาเขาคาปืนของจริงปุ๊บส่วนใหญ่ 199.99 บอกเป็นปืนบีบีกันทั้งสิ้น
แล้วก็คดีนี้แปลกอีกอย่างหนึ่งพี่สงกรานต์
เรื่องอะไรฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ 24 ใช่ไหมคะ
ครับ
ช่วงเช้าวันที่ 25 นักข่าวก็รอทำข่าวแล้วก็ไปที่บ่อนแห่งนี้ไปทำแผนผังประตูทางเข้าออกเข้าไปจะเจอโต๊ะอะไรบ้างมีเก้าอี้นวด
ครับ ครับ
มีโต๊ะอะไรอยู่มุมไหนยังไง แล้วก็พยายามสังเกตการตลอดทั้งวันไม่มีตำรวจลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ
อ้าว แปลกอู้แปลกเนี่ย
ค่ะ
นั่นแสดงว่าของขึ้นย้ายหมดแล้วหรือเปล่าแต่ชาวบ้านชาวช่องที่นักข่าวไปสัมภาษณ์นะพี่หมวยนะเขาว่าเปิดมาหลายปีแล้วอะแต่ทำไมไม่เห็นล่ะพี่ตำรวจบางกระแสบอกเอ๊ะเป็นวิธีเด้งเพื่อจะเปลี่ยนผู้กำกับใหม่รองผู้กำกับสืบใหม่เราสารวัตรสืบใหม่หรือเปล่ามันก็น่าสนใจนะพี่หมวยนะมันคือการเลื่อยขาเก้าอี้เฉพาะระดับผู้กำกับรองผู้กำกับสืบรองผู้กำกับปสารวัตรสืบหรือเปล่าเพราะมัน โดนย้ายอยู่แล้วเรื่องบ่อน
อยู่ในฤดูการแต่งตั้งโยกย้ายด้วยใกล้จะถึงแล้วด้วย
ถูกแค่ระดับผู้กำกับระดับผู้การน.1หรือน.2ต้องสะดุ้งงานเนี้ย
แล้วใครเป็นคนปล่อยคลิปนี้ออกมา
ก็พวกในบ่อนนั่นแหละเพราะมันภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเอามาเปิด
แม็กก็บอกว่าน่าจะเป็นคนในบ่อน
ถูก
คือหลายคนคิดว่าเขาเป็นคนปล่อยออกมาเขาจะปล่อยทำไม
ก็ถูกเขาคนจี้แล้วจะเอาภาพจากไหนก็ในบ่อนนั่นแหละไม่มีใครหรอก มันเรื่องมันวุ่นวายจริงๆเลยนะ
ยังมีอีกหลายบ่อนด้วยค่ะพี่สงกรานต์
กี่บ่อนนะจากเรา
นักข่าวไปทำข่าวก็มีนักพนันคนหนึ่งมาจะเข้ามาเล่นที่บ่อนนี้คงไม่ได้ติดตามข่าวว่าบ่อนถูกปิดไปแล้วเขาบอกว่าเขาเล่นอยู่อีกที่หนึ่งแล้ววันนี้ตั้งใจจะมาเล่นที่บ่อนนี้
ครับ โอ้โห ครับ อ้าว อ้าวโอ้โหอย่างเงี้ยโผโยกย้ายก็ฝากท่านรองนายกรัฐมนตรีรักษาการนายกนะครับ ว่าถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยหรือเปล่าโละกันเลยหรือเปล่าและใครจะเป็นผบ.ตร.ต่อไปเดี๋ยวก่อนอื่นพักสักครู่ไหมพี่หมวยฮะเดี๋ยวไงแล้วไปฟังเสียง ที่ท่านผู้ฟังอยากฟังพร้อมกันฮะ
ปกติแล้วพี่เล่นอยู่ที่ไหนอะ
ผมเล่นอยู่หมอชิด
เล่นอยู่หมอชิด แล้วบอกให้เข้าที่นี่ใช่ไหม
เขาบอกที่นี่มีผมไม่รู้
เออ แล้วมาบ่อยไหม
เพิ่งมาเนี่ย
ครั้งแรกเลย แต่วันนี้มันเล่นไม่ได้แล้ว วันนี้มันโดนปิดรู้ป่ะ
ไม่รู้
เออเมื่อคืนมันมีเรื่องมันมีมาปล้นกันล่ะ เออ ตก แล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยปกติมันเข้าเนี่ย เออแต่นี่มันปิด แล้วนี่จะกลับเลยป่ะ
กลับเลย
ปวด เขาบอกมีบ่อนอีกบ่อนหนึ่งแถวบ่อชิด จบ
เขาเล่นอยู่ที่บ่อนนั้นหมอชิดกม.11 แล้วก็วันนี้ตั้งใจจะมาเล่นที่บ่อนนี้แต่ว่ามันปิดไปแล้ว
ถูกดูเนี่ย โอ้ยอะไรกันหนักหนาเนี่ยฮะและโรงพักเกรดเอทั้งนั้นเลยนะใครๆก็จ้องตาเป็นมันเลยเนี่ยฮะ
ค่ะ
จริงๆพูดแล้วขนลุกกับตำรวจ เฉพาะที่นี่หรือไม่อย่างไรหรือมันมีทั่วไปแต่จริงๆแล้วก็บอกว่ามีส่วนน้อย แต่ส่วนใหญ่ประชาชนจะเจอแบบนี้ <laughs> ไม่ใช่ ผมไม่รู้เดี๋ยวพักสักครู่ท่านผู้ชมฮะไปดูเรื่องของตำรวจขับรถตาโล่ถูกล็อกแล้วโวยวายอย่างไรพักสักครู่ครับโหนกระแสแต่เช้าโหนกระแสแต่เช้า กลับเข้ามากับโหนกระแสแต่เช้าครับท่านผู้ชมครับพี่หมวยฮะมีข่าวอะไรเกี่ยวเรื่องของอีกเรื่องนึงน่าสนใจมาก
รปภ.ค่ะไปล็อกล้อรถมอเตอร์ไซค์
ครับ
มอเตอร์ไซค์คันนั้นเป็นของตำรวจค่ะแล้วก็มีตราโล่
อ้าว
ทำให้เจ้าของมอเตอร์ไซค์โมโห
อ้าว
รปภ.มาล็อกล้อได้ยังไง
อ้าว
ไม่เห็นตราเหรอนี่มันตราอะไร
ตาทำไมฮะ
แล้วเดี๋ยวถ้าผมจะไปทำงานแล้วไปไม่ทันใครจะรับผิดชอบ
อ้าว
แล้วงานที่จะไปทำเป็นงานสำคัญ
โอ้โหมีคลิปดูสักหน่อยไหมว่าเป็นกระแสอยากดูฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวคนไหนเป็นคนล็อกเดี๋ยวผมจะดำเนินคดี
ผมครับ
คุณไม่เห็นตาสัญลักษณ์เหรอตาโล่ รถราชการคุณล็อกได้ไง
อ้าวพี่ผมตามกฎเขาไม่มีสติ๊กเกอร์ผมก็ล็อก
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแก้ตัวที่ศาลเดี๋ยวผมดำเนินคดีคุณ รถราชการแล้วผมคุยกับนิติตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่วันแรกตึกสร้างเป็นวันแรกนี่ผมเป็นคนวางเลิกด้วย ไปถามนิติดู ผมไปรับไม่ทันคุณรับผิดชอบไหม
ผมไม่ทราบเลยพี่เพราะนี้ผมเขาให้ไม่มีสติ๊กเกอร์ผมก็ล็อก
ผมขับเข้าออกกี่ปี ปีกว่า แล้วมึงทำอย่างนี้
ไอ้ผมไม่ทราบผมไม่ทราบผมทำตามคำสั่งอะไรเขาไม่มีสติ๊กเกอร์ผมก็ล็อกตามระเบียบ
กูคุยกับนิติตั้งแต่กูอยู่วันแรกแล้ว
นิติเขาไม่ได้แจ้งผมไงนิติเขาไม่ได้แจ้งผมไงพี่
มึงต้องคิดดิสัญลักษณ์ตาสัญลักษณ์ก็ชัดเจนอยู่แล้ว
นี่แหละพี่หมวยฮะเห็นบอกมียศเป็นผู้กองใช่ไหมร้อยตำรวจเอกป่ะพี่หมวย
ค่ะเป็นตำรวจจราจรอยู่ที่สน.บางพลัด
อาโห แล้วบอกว่าไม่ค่อยได้มาพักที่นี่ หรือไปหาใครหรือเปล่า
ค่ะ เขาบอกว่าเขาจอดมานานแล้วแล้วก็ที่มาล็อกเนี่ยไม่เห็นตราโล่หรือไง เดี๋ยวไปเจอกันที่ศาลให้ไปแก้ตัวที่ศาลถือว่าเขาเสียหายมันขัดขวางการทำหน้าที่ของเขาเขาจะออกไปทำงานหลายคนตั้งคำถามเลยนะคะคือตอนที่โวยวายชุดก็ไม่ได้อยู่ในชุดที่พร้อมจะออกไปทำงาน ตามคลิปอะค่ะคืออ้างว่าจะต้องไปรับเสด็จ
โอ้ยนี่อ้างเบื้องสูงนี่จบเลยนะผู้กองนี่ย้ายเถอะครับนะครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านย้ายเถอะฮะและสร้างภาพลักษณ์ให้เสียหายผมเห็นหลายพื้นที่ที่เป็นรถตำรวจไปจอดในพื้นที่ที่เขาห้ามจอดตำรวจพื้นที่เขาก็จับกันเยอะแยะไปแต่คุณไปอ้างนี่จบเลยอนาคตคุณผู้กอง
ค่ะ ค่ะ
นิมนต์นะครับแล้วยิ่งบอกว่าอ้างถึงว่าไปเจอที่ศาลนะครับ
ค่ะ
เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะครับ
แล้วก็ตอนที่ขู่รปภ.ค่ะก็บอกว่ารถนี้เป็นรถราชการคนก็เลยตั้งคำถามแล้วรถราชการเอามาจอดแบบนี้เอามาใช้นอกราชการได้ไหม
ถูกน่าอับอายเรื่องนี้ผมฟังจากตำรวจหลายคนบอกน่าอับอายมากในเรื่องนี้
คือตอนแรกเนี่ยทาง ตำรวจจะต้องเสียค่าปรับด้วยนะคะที่มาจอดโดยที่ไม่มีสติกเกอร์เพราะว่าไม่ได้เสียค่าจอดรถต้องเสียวันละ500 3 วันนะคะเขาจอด23
ครับ ครับ
24 25เหตุเกิดวันที่24เขาต้องเสีย 1,500 ตอนแรกเขาก็จะไม่จ่ายด้วยนะ
จะไม่จ่ายเบง
1,500 ก็จะไม่จ่ายแต่ว่าสุดท้ายพอเรื่องเป็นข่าวพอเริ่มมีคนพูดถึง
อายสิ
เขายอมจ่ายราคา 1,500 แล้วก็เขาจะจ่ายค่าที่จอดรถด้วย คือรปภ.ทำถูกนะคะทางนิติของคอนโดยืนยันว่ารปภ.ทำถูกเพราะว่ารถคันนี้ไม่มีสติกเกอร์ว่าให้จอดรถแล้วก็เขาก็ไม่เคยเสียค่าจอดรถด้วย
อ้าว
มาจอดตรงนี้ประจำแต่ว่าไม่จ่ายเงิน
ถูก อ้าวเบงเหรอ
รปภ.ทำถูกนะคะฟังเสียงนิติค่ะ
อยากฟังฮะ
ในมุมมองของผมก็คือเจ้าหน้าที่ทำถูกแล้วนะครับที่รักษากฎระเบียบของทางโครงการนะครับหรือทางคอนโดเองแต่ทีนี้คือลูกบ้านทุกคนนะครับที่เข้ามาอยู่ในทางโครงการก็ควรจะปฏิบัติตามกฎของทาง โครงการให้เคร่งครัดเหมือนกันนะครับ เบื้องต้นทางเราก็ได้แจ้งไปทางคุณตำรวจนะครับได้มาจ่ายค่าปรับ จำนวน 1,500 บาทครบถ้วนแล้วนะครับถ้ามีเรื่องอะไรที่ขัดข้องหมองใจกันอะไรเงี้ยก็อยากเคลียร์ให้มันจบนะครับไม่ได้อยากให้มีเรื่องของการติดใจเอาความหรือว่าการแจ้งความอะไรให้เกิดขึ้นนะครับ
นี่แหละฮะเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ
ค่ะ
นี่แหละฮะหลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางถึงผู้กองคนนี้ที่เป็นรองสารวัตรจราจร พี่หมวยเห็นบอกมีข่าวใหญ่ที่ทุกคน
ค่ะ
จับตามองเกี่ยวกับรองนายกรักษาการ
ท่านไหนล่ะคะ
ไม่รู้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 
ค่ะถือว่าสัปดาห์ที่แล้วการเมืองเข้มข้นนะคะเพราะว่ามีการยื่นให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้มีการพิจารณาว่าจะรับคำร้องที่ทางสสพรรคร่วมฝ่ายค้านขอให้มีการวินิจฉัยเรื่องวาระการดำรงตำแหน่ง8
ครับ ครับ ครับ
ปีของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสุดท้ายแล้วตุลาการศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องแล้วก็มีมติ
ครับ
5-4 ให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย
จนกว่า ครับก็ต้องติดตามต่อไปว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไรว่า
ค่ะ
วาระกี่ปีนับอย่างไรก็ต้องติดตามต่อไปใช่ไหมพี่หมวย
ค่ะ แต่ว่ารักษาการแทนนายกรัฐมนตรีก็คือ
ไม่รู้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 
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะ
ครับ ท่าน <laughs> ผู้ชมครับวันนี้ต้องบอกว่ามีกรอีกแล้วเขาบอกว่าอันการงานการศึกษาหาเสียก่อนอย่ารีบร้อนไปหารักงานจักเสีย ถ้าขาดเงินขาดงานอย่าเพิ่งเพลีย เอาแรงเชียร์และแรงใจจากโหนเอ่ยนี่
โอ้
<laughs> นี่ครับนะครับท่านผู้ชมฮะเวลาของโหนแต่เช้าหมดแล้วครับพบกันกับผมสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์และดร.อลิศรากำธรเจริญในวันอาทิตย์หน้าเวลาดี
สวัสดีค่ะ
7:20 น.ทางช่อง 3 กด 33 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ